สวัสดีครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ ไร่อ้อยติดภูนะครับ ภูหัวโล้นนะครับผม แถวบ้านเขาเรียกภูหัวโล้นครับ บรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับ ตะเวนกำลังตกภูครับผมสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศรอบๆครับผม มีแต่ไร่อ้อยครับ มื้อนี้มาสูบน้ำครับสูบน้ำใส่อ้อยครับ เดี๋ยวพาเบิ้งเลยครับ เบิ้งสายน้ำครับผม นี่นะครับ เป็นน้ำหยดนะครับผม ขึ้นมือละสิบไร่ครับ สิบสองชั่วโมงใหญ่ทีนึงนะครับผม บรรยากาศครับ สายน้ำหยดครับผมนี่ครับ ลงไปครับสองช่วงครับผม ข้างล่างก็เป็นรถไถนะครับรถไถสูบน้ำคูโบต้าเขาครับผม บรรยากาศภูหัวโล้นครับผม บรรยากาศสวยๆครับยามแลงครับ พระอาทิตย์กำลังตกภูนะครับผม บรรยากาศรอบข้างครับผม สวยมากครับ มากับทีมงานครับวันนี้ สามสี่คนครับ ทีมงานครับผม
คือมีไปเมียมปะ
ไปไปเมมมานั่นหลังวัดบ้านดูไล
แม่นบ่
เออ ย่านตีนอนเฝ้า บรรยากาศครับผม
อ่ะเข้าบ้าน
บักลายไปใส่
เข้าบ้าน
เขาเห็นยัง
เอาเขาเขาห่มผ้าอย่างนี้
เอาเครื่องมาแล้ว
ผมผมได้มา
นี่ลอยกลับบ้านสิบ่นอนเฝ้าเป็นหมู่กันเลย
นอนเจ้าสิเจ้าเจ้าเข้าบ้านบ่ดิ
บ่เขา
บ่เขาเขาบ้านกัน
ไอเตรียมมาหมดแล้วเด้ เขาอีหลีน่ะ
เขาอีเหลียของผมท่านได้ไปเตรียมยังไม่
โอ้ ไปไปโอเค เอามาฝากหน่อยเด้อ
หมอยอ่ะ
บรรยากาศครับผม กำลังตกภูครับ
แนมเบิ่งนกพวกนั้นเป็นนกใจ
นกขาวๆน่ะ นกกระยางมันเอ็มมันมามองเขาไทยให้น่ะ เดี๋ยวสิพาชมเบิ่งพระอาทิตย์ ตกภูนะครับผม